สิ่งอัศจรรย์อย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ผมทึ่งมากๆเลยก็คือ ความสามารถในการสร้างแผนที่ดวงดาวนะครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่อยู่ในเศษผงที่เล็กมากๆ เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาลนี้ แต่พวกเราโฮโมเซเปียนก็สามารถระบุตำแหน่งของดวงดาวต่างๆ ในจักรวาลนี้ได้ และสามารถสร้างแผนที่ดวงดาว3มิติขึ้นมาครับ คำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆในคอมเมนต์ของคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือเรารู้ได้ยังไงว่าดาวแต่ละดวงห่างจากเราเท่าไหร่ แน่นอนว่าเราไม่ได้ใช้ตลับเมตรวัดแบบการวัดระยะทางสั้นๆบนโลกนะครับ แต่มันก็มีวิธีการวัดระยะทางระหว่างดวงดาวหลายวิธีครับ โดยแต่ละวิธีก็จะมีความเหมาะสมในระยะทางที่แตกต่างกันครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการวัดระยะทางที่เป็นการวัดระยะที่ใกล้ๆอย่างเช่นดวงดาวในระบบสุริยะ จนไปถึงวิธี Stellar Parallax นะครับ ที่สามารถวัดได้ไกลถึง 1 ใน 3 ของความยาวของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเลยทีเดียวครับ เรามาเริ่มที่ใกล้ๆก่อนก็แล้วกันนะครับ เรารู้ระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะได้ยังไง อย่างที่เรารู้นะครับว่าดาวเคราะห์ยิ่งโคจรใกล้ดวงอาทิตย์เท่าไหร่ ความเร็วในการโคจรของมันยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นดาวพุธใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 88 วันโลก ดาวศุกร์ใช้เวลาประมาณ 225 วันโลก ดาวอังคารใช้เวลาประมาณ 687 วันโลก สาเหตุก็มาจากเรื่องโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ หรือก็มาจากเรื่องกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็คือ ถ้าเราถือดัมเบลไว้ที่มือทั้งสองข้าง แล้วเรานั่งเก้าอี้สำนักงานที่สามารถหมุนได้นะครับ ถ้าเราถือดัมเบลไว้ชิดกับตัวแล้วก็หมุนเป็นวงกลมเนี่ย ตัวเราจะหมุนได้เร็วกว่านะครับ แต่ถ้าเรายื่นดัมเบลออกไปที่ข้างลำตัว ยื่นออกไปไกลๆเลยนะครับ เราจะหมุนตัวได้ช้าลงครับ ใครที่เรียนสายวิทย์ฟิสิกส์ม.ปลายก็คงจำเรื่องนี้ได้เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมนะครับ และด้วยความรู้นี้เราก็สามารถพูดง่ายๆได้ว่า ยิ่งดาวเคราะห์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เท่าไหร่ มันก็ยิ่งโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้เร็วเท่านั้นครับ แล้วในช่วงแถวๆคศ 1600 Johannes Kepler นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันก็สามารถวัดคาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะได้ และเขาก็สามารถคำนวณระยะห่างของดาวเคราะห์นั้นๆ จากดวงอาทิตย์ได้โดยเป็นระยะการประมาณนะครับ ข้ามเวลามาในช่วงปีคศ 1930 เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีเรดาร์ใช้กันนะครับ และเราก็สามารถใช้เรดาร์ในการวัดระยะห่างของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะได้ โดยวิธีการที่ชื่อว่า Radar Ranging หรือแปลภาษาไทยคงได้ประมาณว่าการวัดพิสัยด้วยเรดาร์ ส่วนตัวผมคิดว่าชื่อ Radar Ranging เนี่ยมันก็ค่อนข้างประหลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าคำว่าเรดาร์ก็ย่อมาจาก Radio Detection and Ranging ดังนั้นคำว่า Radar Ranging ก็คือ Radio Detection and Ranging Ranging มีคำว่า Ranging 2 ครั้ง ฟังดูแปลกๆดีนะครับ แต่เขาก็ตั้งชื่อมาอย่างนี้เราก็ว่าไงก็ว่าตามเขาจริงไหมครับ วิธีการนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือส่งคลื่นวิทยุออกไปที่ดาวเคราะห์สักดวงหนึ่ง แล้วก็ตรวจจับคลื่นวิทยุที่สะท้อนกลับมา เรารู้อยู่แล้วว่าคลื่นวิทยุมีความเร็วเท่าไหร่ มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็มีความเร็วแสง แล้วพอเรารู้ความเร็ว รู้เวลาเดินทางไปกลับ เราก็สามารถคำนวณระยะทางได้ครับ โดยในช่วงปี 1940 นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ใช้วิธีนี้กับดวงจันทร์ครับ ทำให้เราได้รู้ระยะห่างของดวงจันทร์กับโลกได้ครับ แต่วิธีนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้างนั่นก็คือ การที่คลื่นวิทยุจะสะท้อนกลับมาได้เนี่ย มันก็ยากอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องไปสะท้อนกับพวกก้อนหินก้อนดินบนดวงจันทร์ ซึ่งเจ้าก้อนหินก้อนดินเหล่านี้ มันจะสะท้อนคลื่นวิทยุได้ยากนะครับ แต่มันก็พอทำได้บ้าง จะต้องส่งคลื่นวิทยุส่งสัญญาณออกไปมากๆ ถึงจะสะท้อนกลับมาสู่โลกเราให้เราตรวจจับได้สักครั้งหนึ่งครับ โอกาสมันเกิดขึ้นได้แต่ค่อนข้างน้อยครับ แล้วเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ ในปี 1969 ในโครงการ Apollo 11 ที่มนุษย์ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรกนะครับ NASA ก็ได้เอา reflector ไปติดตั้งที่ผิวดวงจันทร์ ทำให้การวัดระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับโลกด้วยวิธี Radar Ranging เนี่ยมีความแม่นยำระดับมิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ แล้วเราก็ใช้วิธี Radar Ranging เนี่ยในการวัดระยะห่างของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอา reflector ไปติดตั้งไว้บนนั้นเท่านั้นเองครับ แล้วนอกจากนี้ในยาน Cassini ในภารกิจ Cassini ฮอยเกนก็ได้ใช้วิธี Radar Ranging นี่แหละครับในการวัดระยะห่างระหว่างดวงจันทร์ไททันกับดาวเสาร์ครับ เราไม่จำเป็นต้องยิงคลื่นวิทยุจากบนโลกเพียงอย่างเดียวก็ได้ครับ ยิงจากยานอวกาศก็ได้ แล้วค่อยส่งข้อมูลที่วัดได้กลับมายังโลกครับ แต่วิธี Radar Ranging เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ ยิ่งไกลจากโลกมากๆ คลื่นวิทยุก็จะจางลง จนไม่สามารถใช้ในการวัดระยะทางได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปครับ ยิ่งจางมากจำนวนโฟตอนต่อพื้นที่ก็น้อย โอกาสที่มันจะไปกระทบกับดาวเป้าหมายก็น้อย และโอกาสที่มันจะสะท้อนกลับมาก็น้อยมากขึ้นไปอีกครับ ถึงจะสะท้อนกลับมาได้ โอกาสที่มันจะมุ่งหน้ามายังโลก มาตรงกับเครื่องวัดของเราก็ยิ่งน้อยไปอีกครับ บางครั้งการสะท้อนในผิวที่ไม่ได้เรียบเนี่ย ผิวจะเป็นพื้นที่ขรุขระ หรือว่าเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มก๊าซเนี่ย การกระจายของโฟตอนย้อนกลับมาเนี่ย มันก็เป็นการกระจายแบบไร้ทิศทาง แล้วไม่มีโฟตอนตัวไหนเลย ที่กลับมาตรงกลับมาโดนกับเรดาร์ที่เราใช้ตรวจจับเลยครับ ดังนั้นวิธี Radar Ranging เนี่ยก็เป็นวิธีที่สามารถใช้ได้กับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเท่านั้นนะครับ ถ้าไกลกว่านี้ต้องการมองไกลกว่านี้เนี่ยก็ต้องใช้วิธีอื่นครับ แต่ก่อนที่จะมองไปไกลกว่านี้นะครับ อย่าลืมคว้าแว่น Ophtus สุดแกร่ง ผู้สนับสนุนของเราอย่างยาวนานมาใส่กันก่อนนะครับ แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือ Hover 2.0 ที่ทำมาจากนิตินอลหรือนิกเกิลผสมไทเทเนียมนะครับ ที่มีคุณสมบัติในเรื่องการจดจำรูปร่าง หรือว่าเป็น Shape Memory Alloy นะครับ ไม่ว่ามันจะถูกบิดงอ ถูกทับ ถูกกระแทก ถูกเหยียบ มันก็สามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ นิตินอลเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งมาก มันถูกใช้ในกลไกของยานสำรวจอวกาศมากมายนะครับ และในตอนนี้ Ophtus ก็เอาวัสดุนี้มาทำกรอบแว่นนะครับ ดังนั้นสบายใจหายห่วงได้เรื่องความทนทานนะครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus หรือสามารถไปดูที่หน้าร้านได้นะครับ ถ้าอยากลองของก่อน แต่ถ้าใช้โค้ดสงสัย SONGSAI ในตอนที่ซื้อ ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทนะครับ และทำให้ Ophtus สนับสนุนช่องนี้ไปนานๆครับ และวิธีการวัดระยะห่างของดวงดาววิธีถัดมาที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ วิธีที่ชื่อว่า Stellar Parallax หรือบางทีก็จะเรียกสั้นๆว่า Parallax นะครับ Parallax ก็คือปรากฏการณ์ที่เวลาที่เรามองดูวัตถุอย่างน้อย 2 วัตถุขึ้นไป ที่มีระยะห่างจากเราไม่เท่ากัน แล้วตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างๆ เราจะเห็นวัตถุที่อยู่ใกล้กว่า ขยับเยอะกว่า ขยับไวกว่า วัตถุที่อยู่ไกลกว่ามากๆเนี่ยจะขยับช้ากว่า หรือถ้าอยู่ไกลมากๆจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าวัตถุนั้นไม่ขยับเลยครับ มันก็เหมือนกับตอนที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วก็มองออกไปที่วิวข้างนอกนะครับ เราจะเห็นต้นไม้ที่อยู่ใกล้กับเราเคลื่อนที่ผ่านหน้าเราค่อนข้างไวครับ ส่วนภูเขาที่อยู่ห่างออกไปไกลๆเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ผ่านหน้าเราค่อนข้างช้ากว่าครับ แล้วอะไรที่ไกลมากๆอย่างดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์เนี่ยเราจะเห็นมันไม่ขยับเลย เหมือนดวงจันทร์ลอยตามเราอยู่ตลอดเวลาจากมุมมองของเราครับ แล้วเราก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าพารัลแลกซ์นั่นเองครับ ผมเคยเจอคำถามในช่องคอมเมนต์ว่าทำไมเรามองเห็นนกบินไวกว่าเครื่องบิน ทั้งๆที่เครื่องบินนั้นบินเร็วมากๆครับทำไมเราถึงเห็นเครื่องบินบนท้องฟ้าบินช้าเหลือเกิน นั่นก็เป็นเพราะว่าปรากฏการณ์พารัลแลกซ์ที่เครื่องบินอยู่ห่างไกลจากเรามากๆ มากกว่านกนั่นแหละครับ หรือเราจะจำลองปรากฏการณ์นี้แบบง่ายๆก็ได้นะครับ ด้วยการชูนิ้วขึ้นมาสักนิ้วหนึ่งแล้วเอานิ้วนั้นไว้ใกล้ๆหน้านะครับ จากนั้นก็หลับตาซ้ายเปิดตาขวา เสร็จแล้วก็สลับด้วยการเปิดตาซ้ายหลับตาขวาครับ สลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่านิ้วของเราเปลี่ยนตำแหน่งเยอะกว่าเมื่อเทียบกับฉากหลังครับ แต่ระหว่างมองให้เรามองฉากหลังเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่โฟกัสที่นิ้ว แล้วจากนั้นก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ให้ยื่นนิ้วออกห่างจากหน้าเรามากๆครับ แล้วก็สลับตาซ้ายตาขวาเหมือนเดิมครับ คราวนี้เราจะเห็นว่านิ้วของเราเปลี่ยนตำแหน่งน้อยลงกว่าเดิมครับ เมื่อเทียบกับตอนที่นิ้วของเรายังอยู่ใกล้ๆหน้าแล้วครับ แต่การเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วเนี่ยก็ยังมากกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของฉากหลังอยู่ดีครับ หรือสรุปคอนเซปต์นี้ง่ายๆเลยก็คือ จากมุมมอง2ตำแหน่งที่แตกต่างกัน อย่างการมองจากตาที่มีตำแหน่งแตกต่างกันนะครับ เราจะเห็นภาพที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วพอเอาภาพ2ภาพนี้ไปเปรียบเทียบกัน วัตถุที่อยู่ใกล้กว่า จะเปลี่ยนตำแหน่งเยอะกว่าวัตถุที่อยู่ไกลกว่าครับ แล้วนักดาราศาสตร์ก็ใช้คอนเซปต์นี้ในการคำนวณหาระยะทางของดวงดาวจากโลกนั่นเองครับ โดยในตอนที่เรามองดูดวงดาวเนี่ย เราต้องมองดูดวงดาว2ครั้งครับ แล้ว2ครั้งนั้นโลกจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ห่างกันให้มากที่สุดครับ เราจะได้เห็นดวงดาวขยับมากที่สุดครับ แล้วโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ครึ่งรอบหรือว่าครึ่งปีเนี่ย โลกจะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกัน ซึ่งเป็นระยะห่างมากที่สุดของ2ตำแหน่งของโลกที่จะเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งตำแหน่งทั้งสองของโลกนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับตา2ตาของเรา ที่อยู่กันคนละตำแหน่งครับแล้วมันก็จะมีกลุ่มดาวพื้นหลังที่อยู่ไกลมากๆครับที่แม้แต่ระยะห่างของตำแหน่งที่โลกไกลกันที่สุดก็ยังมองเห็นกลุ่มดาวเหล่านั้นอยู่นิ่งอยู่ครับแล้วเราก็จะใช้กลุ่มดาวเหล่านั้นเป็นกลุ่มดาวพื้นหลังในการอ้างอิงครับและเราก็จะมีดวงดาวที่เราต้องการจะวัดระยะทางที่อยู่ระหว่างโลกกับกลุ่มดวงดาวพื้นหลังนะครับโดยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นการเปลี่ยนตำแหน่งมันได้เมื่อมองจากโลกทั้งสองตำแหน่งครับจากนั้นนักดาราศาสตร์ก็จะใช้วิชาตรีโกณมิติที่เราเรียนกันตอนม.ปลายในการสร้างสามเหลี่ยมการมองดวงดาวขึ้นมานะครับโดยค่า2เซตานี่ก็คือมุมที่เกิดขึ้นจากปลายสามเหลี่ยมนะครับส่วนค่า a ก็คือระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกและค่า d ก็คือระยะห่างระหว่างดวงดาวดวงนั้นกับดวงอาทิตย์ครับและค่า d นี่แหละก็เป็นค่าที่เราอยากรู้ครับเรารู้ว่าค่าเซตาก็คือมุมของการมองดาวดวงนั้นเมื่อโลกเปลี่ยนตำแหน่งครับซึ่งเราก็สามารถวัดค่านี้ได้จากกล้องบนโลกของเราครับและค่า a เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 1 AU หรือก็คือ 1 หน่วยดาราศาสตร์ที่มีค่าประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร และเราก็สามารถใช้ตรีโกณมิติม.ปลายในการหาค่า d หรือระยะห่างระหว่างดวงดาวกับระบบสุริยะของเราได้ครับแทนเซตาจะเท่ากับ a ส่วน d ครับแต่มุมเซตาจะมีค่าน้อยมากๆเราเลยสามารถใช้เซตาเท่ากับ a ส่วน d ครับแต่เซตาจะต้องอยู่ในหน่วยเรเดียนนะครับใครที่เรียนคณิตศาสตร์ตอนม.ปลายแล้วสงสัยว่าพวกไซน์คอสแทนเอาไปใช้ทำอะไรก็เอาใช้ตอนนี้เลยครับใช้ในการวัดระยะห่างระหว่างดวงดาวครับขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับตอนที่ผมเรียนจบป.ตรีวิศวกรรมโยธาเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทำงานเป็นวิศวกรรมสำรวจพื้นที่หน้างานนะครับผมทำหน้าที่วัดระยะต่างๆระบุวัตถุต่างๆสิ่งปลูกสร้างหรือว่าต้นไม้ต่างๆในพื้นที่ที่เราจะไปก่อสร้างนะครับแต่ในบางครั้งเราไม่สามารถดึงตลับเมตรวัดค่าตรงๆได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะไกลเกินไปหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคกีดขวางอย่างเช่นต้นไม้หินขนาดใหญ่คลองหรือว่าแม่น้ำนะครับแล้วผมก็จะมีกล้องสำรวจที่สามารถวัดมุมวัดองศาในการมองได้ครับผมก็เลยใช้วิธีตั้งกล้อง2ทีวัดระยะห่างระหว่างการตั้งกล้องทั้ง2ครั้งนั้นและวัดมุมในการส่องหาวัตถุจากนั้นก็ใช้ตรีโกณมิติในการคำนวณหาระยะห่างของวัตถุต่างๆในพื้นที่ได้ครับตรีโกณมิติก็ถูกเอาไปใช้ในงานสำรวจทางวิศวกรรมเพื่อวางผังอาคารก่อนก่อสร้างด้วยครับซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวกับ Stellar Parallax ในการวัดระยะห่างระหว่างดวงดาวนั่นแหละครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยวิศวกรสำรวจจะใช้วิธีนี้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะผมก็คิดว่าตอนนี้เราก็แค่เก็บค่าต่างๆนิดหน่อยจากนั้นก็เปิดโน้ตบุ๊กเอาค่าที่เก็บได้เนี่ยไปเข้าในโปรแกรม CAD ก็ได้ระยะต่างๆออกมาแล้วไม่ต้องไปคำนวณตรีโกณมิติในกระดาษเหมือนผมในสมัยก่อนนะครับสมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่ทุกไซต์งานจะมีคอมพิวเตอร์นะครับยิ่งโน้ตบุ๊กนี้ยิ่งแทบไม่มีเลยถ้าจะรอเอาค่าต่างๆไปที่ออฟฟิศใหญ่ไปเปิดในคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ค่อยสะดวกครับตอนนั้นก็ส่องกล้องจดข้อมูลในกระดาษเนี่ยแล้วก็ใช้กระดาษจิ้มขึ้นคิดเลขคำนวณตรีโกณมิติตรงนั้นเลยครับคล่องตัวที่สุดแล้วถ้าใครที่ทำงานด้านวิศวกรรมสำรวจก็ช่วยบอกผมหน่อยว่าในปัจจุบันเขาก็ยังวัดระยะทางต่างๆด้วยวิธีนี้อยู่หรือเปล่าครับ แล้วสาเหตุที่เรารู้ว่าดาว Proxima Centauri เนี่ยอยู่ใกล้กับเรามากที่สุด ก็มาจากการคำนวณด้วยวิธี Stellar Parallax นี่แหละครับ วิธีการคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้เรารู้ว่า Proxima Centauri เนี่ยอยู่ห่างจากเราประมาณ 4.3 ปีแสงนั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วมุมเซตาในการวัดดวงดาวต่างๆเนี่ยจะมีค่าที่น้อยมากๆนะครับ คือน้อยกว่า 1 ฟิลิปดา หรือน้อยกว่า1ส่วน 3,600 องศา หรือที่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า arc second ครับ มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อหน่วยระยะทางที่เรียกว่า Parsec ที่มีตัวย่อว่า PC มันก็มาจากคำว่า parallax บวกกับ arc second ครับ โดย1 Parsecs เนี่ยจะมีค่าเท่ากับระยะห่างที่ทำให้มุมเซตามีค่าเท่ากับ 1 ฟิลิปดา หรือมีค่าเท่ากับ1 arc second พอดีครับ แล้วเราก็จะคำนวณค่า d ได้เท่ากับ 26,265 AU หรือ 3.09 คูณ 10 ยกกำลัง 16 เมตร หรือ 3.26 ปีแสงนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของ1 Parsecs มีค่าเท่ากับ 3.26 ปีแสงนั่นแหละครับ และหน่วยวัดระยะทางของอวกาศห้วงลึกมากๆเนี่ยก็มักจะใช้หน่วยเมกะ Parsecs ซึ่งมีค่าประมาณ 3,261,563.77 ปีแสงนั่นเองครับ และการที่เรารู้ว่ามุม1ฟิลิปดาเนี่ยให้ระยะทางเท่ากับ1 Parsecs ก็ทำให้เราสามารถวัดระยะห่างของดวงดาวได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปส่องที่ดาวดวงใดดวงหนึ่ง แล้วเราวัดมุมเซตาได้เท่ากับ 0.25 ฟิลิปดา เราก็จะรู้เลยว่าดาวดวงนั้นอยู่ห่างออกไป1ส่วน 0.25 Parsecs หรือก็คือ 4 Parsecs นั่นเองครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันห่างออกไปกี่ปีแสง ก็คูณด้วย 3.26 เข้าไป แค่นี้เราก็ได้ระยะห่างในค่าปีแสงแล้วนะครับ คำนวณง่ายขึ้นเยอะครับ โดยขีดความสามารถของการวัดระยะทางด้วยวิธี Stellar Parallax จากกล้องที่อยู่บนโลกเนี่ย จะสามารถบอกระยะของดวงดาวที่อยู่ในระยะได้ไม่เกิน 300 ปีแสงครับ ถ้าไกลกว่านั้นก็จะมีความคลาดเคลื่อนได้ครับ นอกจากเหตุผลด้านยิ่งไกลมุมเซตายิ่งเล็กจนเทคโนโลยีของเราวัดได้ยากแล้ว มันยังมีเรื่องของชั้นบรรยากาศของโลกที่ทำให้แสงเกิดการหักเห แล้วทำให้การวัดค่าเพี้ยนได้ครับ ดังนั้นการวัดระยะทางด้วยวิธี Stellar Parallax จากบนโลกเนี่ยก็ต้องทำในวันที่ฟ้าสดใสปลอดโปร่งมากๆจริงๆครับ และ 2 วันนั้นก็ต้องห่างกัน 6 เดือนด้วยนะครับ แล้วในปี 1989 องค์การอวกาศยุโรปหรือว่า ESA ก็ได้ส่งดาวเทียมที่มีชื่อว่า Hipparcos ที่ชื่อย่อมาจาก High Precision Parallax Correcting Satellite ขึ้นไปบนอวกาศครับ โดยมันเป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่ระบุตำแหน่งของดวงดาวและวัดระยะห่างของมันกับระบบสุริยะด้วยวิธี Stellar Parallax โดยเฉพาะครับ และชื่อ Hipparcos เนี่ยก็มาจากนักดาราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่ในช่วง 150 ปีก่อนคริสตกาลด้วยครับ ดาวเทียม Hipparcos สามารถวัดมุมพารัลแลกซ์ได้ละเอียดถึง 0.002 ฟิลิปดา หรือก็คือราวๆ 1,600 ปีแสงครับ Hipparcos ถูกปลดประจำการไปในเดือนสิงหาคมปี 1993 ตลอดการทำงาน 4 ปีของมันเนี่ย มันได้ทำแผนที่ดวงดาวรอบระบบสุริยะไปมากกว่า 100,000 ดวงเลยทีเดียวครับ ต่อมาก็มีกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble หรือว่า Hubble Space Telescope ของ NASA แม้มันจะมีหน้าที่หลักในการสำรวจอวกาศห้วงลึก แต่มันก็สามารถวัดระยะทางด้วยวิธีพารัลแลกซ์สำหรับดวงดาวใกล้ๆได้เช่นกันครับ โดยมันสามารถวัดระยะทางได้ไกลถึง 10,000 ปีแสงเลยทีเดียว ใกล้กว่า Hipparcos ประมาณ 6 เท่ากว่าๆครับ หรือว่ายานสำรวจอวกาศอีกยานหนึ่งที่ชื่อว่า Gaia ของ ESA ครับ มันเป็นยานที่มีภารกิจหลักก็คือสำรวจดวงดาวต่างๆ เพื่อเรียนรู้วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ และมันก็สามารถวัดระยะทางด้วยวิธีพารัลแลกซ์ได้ โดยมันมีขีดความสามารถในการวัดระยะทางได้ไกลถึง 30,000 ปีแสงเลยทีเดียวครับ 30,000 ปีแสงเนี่ยเป็นระยะทางที่ไกลมากๆนะครับ แสงต้องใช้เวลาเดินทางถึง 30,000 ปีเลยทีเดียว แต่ถ้าเทียบกับขนาดของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 100,000 ปีแสงแล้ว ระยะที่เราสามารถระบุตำแหน่งของดวงดาวได้ด้วยวิธีพารัลแลกซ์ก็แค่1 ใน 3 ของความยาวทางช้างเผือกเท่านั้นเองครับ ใกล้กว่านี้มุมเซตาในสามเหลี่ยมจะมีขนาดเล็กมากๆ จนเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเราก็ยังตรวจจับไม่ได้ครับ ดาวที่ไกลกว่านี้มันจะเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่บนท้องฟ้า ดังนั้นถ้าเราอยากจะวัดระยะทางของดวงดาวที่อยู่ไกลกว่านี้ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นครับ ซึ่งนั่นก็คือวิธี Standard Candle หรือว่าวิธีเทียนมาตรฐาน ซึ่งผมจะเอามาพูดถึงในคลิปถัดไปครับ การเรียนรู้ระยะทางระหว่างดวงดาวเป็นเรื่องสำคัญมากๆในการเรียนรู้จักรวาลนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ห่างกันเท่าไหร่ มันก็จะยากมากที่เราจะเข้าใจเอกภพนี้ครับ และเราก็รู้ว่ายิ่งเรามองออกไปไกลเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการมองย้อนเวลาไปไกลเท่านั้น การรู้ว่าดาวดวงนั้นอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่ ก็ทำให้เรารู้ว่าที่นั่นเป็นเอกภพในอดีตนานแค่ไหนครับ ทำให้เราสามารถย้อนเวลามองดูสภาพมองดูหน้าตาของเอกภพในอดีตได้ และเราก็สามารถศึกษาความเป็นมาของจักรวาลเราได้ครับ ที่หลายคนมักจะบอกว่าเรารู้ได้ยังไงว่าอดีตของจักรวาลเราเป็นยังไง ในอดีตของเอกภพเราเป็นยังไง เราเกิดทันเหรอ ส่วนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าเราเกิดทันที่จะมองเห็นมันครับ เพียงแค่มองออกไกลมากๆ เราก็จะเห็นเอกภพในอดีตแล้วครับ เราเกิดทันเห็นมันครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อของการวัดระยะของดวงดาวใกล้ๆ โดยวิธี Radar Ranging และวิธี Stellar Parallax ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไป และเพื่อนๆจะได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าฟังมาจนจบแสดงว่าชอบเนื้อหาแบบนี้ใช่ไหมครับ อยากให้เราทำเนื้อหาแบบไหนอะไรต่อไปก็สามารถพิมพ์บอกได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ไว้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยอดสนับสนุนทุกคนเนี่ยก็จะเป็นค่าอุปกรณ์ ค่ากินค่าอยู่ ค่าอาหาร ค่ากาแฟให้กับน้องๆทีมงานคนช่างสงสัยที่มาช่วยตัดคลิปมาช่วย research คอนเทนต์นะครับ พวกเราขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืม ช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ